หลังจากที่เราพูดคุยเรื่องประเภทปลาที่ทางฟาร์มเขาเลี้ยงนะคะแล้วก็มีเรื่องขั้นตอนการเลี้ยงแล้วเนี่ยทีนี้ไปถึงการขนส่ง
ครับ
อ่าเราเราเอาปลาไปส่งให้ผู้ส่งออกหรือว่าเราเราสามารถที่จะ packing จากตรงนี้ได้เลยบรรจุจากตรงนี้ได้เลย
อ่าจริงๆแล้วตรงตรงนี้จะเป็นที่ที่ที่ packing เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับในการ packing ก็จะมีสองแบบ ถ้าเป็นกาปลาเกรดเราก็จะใช้เป็นเป็นถุงถุงใหญ่ฮะเป็น double pack
อืม double pack
ไปแต่ถ้าเกิดเป็นปลาจำนวนปุ๊บเราก็จะใช้อีกเป็นเป็นมีเครื่อง seal
อืม
ที่ที่แพ็คถุงสามเหลี่ยมฮะเล็กๆแล้วก็แต่ทางฟาร์มก็จะใช้ออกซิเจนเข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อ ก็มีการใส่ออกซิเจนไปด้วยแล้วทีเนี้ยเออมันอยู่ในถุงได้ได้นานแค่ไหนคะที่ที่ไปต่างประเทศ
ใช่ อ่าจริงๆแล้ว เจ็ดวันนี่อยู่ได้ครับอยู่ได้ถึงเจ็ดวันครับ
ค่ะค่ะ อืม
ทางทางฟาร์มจะอดเหยื่อประมาณสองวันนะฮะถึงจะทำการ packing นะฮะ
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เขาถ่ายของเสียทำให้น้ำเน่าเสียภายในถุงแพ็คปลาครับ
ค่ะ เราเราเตรียมปลาก่อนโดยการอดอาหารก่อนนะคะเพราะว่าถ้าปลาที่จะขนส่งไกลๆเนี่ยถ้าไม่ได้อดอาหารเนี่ยเวลาเขาถ่ายของเสียออกมาเนี่ยอาจจะทำให้น้ำในถุงเสียได้เพราะฉะนั้นทางฟาร์มก็จะต้องมีการเตรียมปลาก่อนแล้วเราก็ต้องคัดเอ่อคัดปลาก่อนหรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับเราจะต้องการมีการจับปลาใส่ในกระบอก
อืมใส่ในกระบอกก่อนอ่า
บอกของเล็กๆนะฮะ เตรียมไว้หนึ่งวันสองวันนะฮะคือคืออดเหยื่อวันหนึ่งก่อนแล้วก็
คัด ค่ะ อืม
เราก็มาบรรจุเอยมามาเก็บอะฮะใส่ในกระบอกอีกหนึ่งวัน
อืมในกระบอกอีกวันอ่าเป็นสองวันหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มกระบวนการ
ก็เท่ากับเป็นเป็นสองวัน นะฮะครับผม เริ่มการ packing
packing นะคะเดี๋ยวเรา
ครับผมแล้วก็ไปส่งที่เขาเรียกอะไรทาง transhipper
ค่ะ
กับเป็นเป็นบริษัทที่ส่งออกอีกทีหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วเราเราขายลูกค้าเราขายแต่เพราะปลาเราไม่ไม่เกี่ยวค่าขนส่งครับ
อืม อืม อ๋อค่ะ
ค่าขนส่งทางทางลูกค้าจะเป็นคนออกเอง ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ขายได้ราคาตามที่เราตั้งไว้อ่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อเนี่ยเขาก็จะต้องจ่ายค่าขนส่งเองอะไรพวกนี้นะคะไกลสุดนี่มีส่งไปประเทศไหนคะที่ว่าใช้ระยะเวลานานหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ นานๆก็น่าจะอเมริกาฮะที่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 นานใช่ครับ
อเมริกาเนี่ยอาจจะนานหน่อยแล้วแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอเมริกาเนี่ยเขา
ทางโซนยุโรป
เขาให้เราแพ็คอะไรพิเศษไหมหรือว่าตรงเนี้ยก็สามารถไปได้เลย
อ่าจริงๆแล้วตรงนี้เราก็สามารถซีลแล้วก็ใส่ออกซิเจนเข้าไปได้เลยเหมือนกันฮะครับ
อืมค่ะค่ะ
ก็ก็สามารถไปถึงได้ครับ
ค่ะ
ปลาปลอดภัย
ค่ะก็นับว่าสะดวกนะคะในการส่งปลาไปขายต่างประเทศข้อดีของปลากัดพี่ว่าอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ว่า
ครับ ครับ
เอ่อเวลาสมมติว่าเราติดต่อลูกค้าเนี่ย
ครับ
แม้จะขายได้ตัวหรือสองตัวเนี่ยก็สามารถที่จะส่งออกได้ เพราะว่าเรามี transhipper เนี่ยที่เขาเป็นคนรวมปลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เวลาเราขายปลาเกรดปลาเกรดนี่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ขายจำนวนหลายตัวนะคะ ลูกค้าอาจจะสั่ง สองสาม ตัว ห้าตัว สิบ ตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่าสามารถที่จะ ส่งได้นะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นความสะดวกในการที่เราจะส่งปลาไปต่างประเทศนะคะ การขายปลาไปต่างประเทศเนี่ยมันจะมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนฟาร์ม
อ่าครับ
ที่จะมาเกี่ยวข้องกับขั้นตอนในการส่งออก
ใช่ครับ
ทีนี้ของที่ฟาร์มนี่มีขึ้นทะเบียนอะไรบ้างคะ
ที่นี่จะมี จี เอ พี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีถึงสอสามนะครับ
สอสามนะคะ
ใช่ครับผมที่สามารถส่งออกได้ครับ
สอสามหรือ ฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามเพื่อการส่งออกนะคะซึ่ง
ใช่ครับ
การที่กรมประมงอ่ะมาตรวจสอสามเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างปลาเอาไปตรวจเพื่อจะเฝ้าระวังโรคนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับในการจัดเตรียมเอกสารนะฮะ
ค่ะ
เอ่อแต่ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นเนี่ยเราจะไม่สามารถส่งปลาได้เลยเพราะ
อืม
จากจากเมื่อก่อนนี้ต้องคือคือไปใช้ของเขาเรียกอะไร เอ่อบริษัทที่ส่งออกนะครับแต่หลังๆเนี่ยบริษัทส่งออกเริ่มที่จะต้องมาขอ
อืม
เอ่อจสน จากทางฟาร์มที่เป็นคนออกให้ว่าออกมาจากฟาร์มไหนฟาร์มไหนเพื่อการันตีว่าฟาร์มเราปลอดภัยครับ
อืม ค่ะจสนคือ เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการจำหน่าย สินค้าสัตว์น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคน ฟาร์มที่จะออกจสนให้ลูกค้าได้เนี่ยก็จะต้องเป็นฟาร์มที่ขึ้นทะเบียนสอสามเท่านั้น จี เอ พี นี่ก็สามารถที่จะออกจสจสนสามได้แต่ว่าถ้าเป็นปลาบางชนิดเนี่ยอาจจะต้องถึงสอสามนะคะอาจจะต้องออกจสน ต่างประเทศอย่างเช่นจีนนี่ก็เริ่มก็เริ่มจะเข้มงวดใช่ไหมคะว่า
ใช่ใช่ครับ
ปลาที่จะเข้าไปประเทศจีนเนี่ยจะต้องไปขึ้นทะเบียน ส่งส่งชื่อฟาร์มนะคะไปขึ้นทะเบียนกับทางทางจีนก่อนนะคะ
ใช่ครับ ทางจีน
ซึ่งเขามีหน่วยงาน จี เอ ซี ซี นะคะที่ที่จะคอยตรวจสอบว่า สินค้าที่จะเข้าไปจีนเนี่ยมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ เจ เจ Betta Farm นะที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยก็สามารถที่ถ้าผู้ส่งออกจะขอเอกสารพวกจสนเพื่อเพื่อจะไปใช้ประกอบในการขอใบ รับรองสุขภาพสัตว์น้ำหรือใบ Health Certificate เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะทางฟาร์มก็สามารถที่จะออกได้เลยนะเพราะฉะนั้นก็สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่
ใช่
คนที่เขาจะส่งออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อกำหนดของต่างประเทศที่เข้ามานี่ก็ค่อนข้างจะ แต่ละประเทศก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่น ออสเตรเลีย การที่จะส่งปลากัดไปออสเตรเลียก็ต้องปลอดจาก Megalocytivirus อันนี้ฟาร์มนี้ของเราไม่ได้ไม่ได้ตรวจใช่ไหมคะ
เขาเราเราไม่ได้ไม่ได้ส่งไป
ค่ะอย่างฟาร์ม เจ เจ Betta Farm เนี่ยก็จะส่งไปออสเตรเลียไม่ได้นะคะส่งไปได้ทุกประเทศ
ใช่ครับใช่ครับครับ
ยกเว้นออสเตรเลีย เนื่องจากว่า ฟาร์มปลากัดที่จะส่งไปออสเตรเลียเนี่ยก็จะต้องไป ให้กรมประมงไปยื่นเรื่องที่กรมประมงให้มาตรวจก่อนว่าปลอดจากเชื้อ Megalocytivirus หรือเปล่าเนี่ยค่ะมันจะมีข้อกำหนดอย่างที่อย่างที่น้องแบงค์เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้การขึ้นทะเบียนฟาร์มก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะในเรื่องของการส่งออกเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ
จำเป็น
ผู้ส่งออกหรือว่า transhipper ที่เขาจะต้องไปขอใบ health cert ให้เรานะคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อดีไหมคะที่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจ
ดี ดีครับดีครับเพราะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีไม่มีใบนี้ก็ไม่สามารถส่งออกได้ครับ
ค่ะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะไม่ยุ่งยาก ใช่ค่ะหรือว่าถ้าเราส่งออกไม่สะดวกเนี่ยลูกค้าก็อาจจะต้องไปที่อื่นเพราะว่าบางทีเขาต้องการ
ใช่
ใบ health cert อะไรในในเข้าไปในประเทศเขานะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่จำเป็นค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ตลาดตอนนี้เฉพาะของที่ เจ เจ Betta Farm เนี่ยหลักๆนี่ลูกค้าเราอยู่ประเทศไหนบ้างคะ
หลักๆตอนนี้เราจะอยู่ที่ประเทศจีนนะครับจีนจีนแล้วก็มีอินเดียแล้วก็มีอเมริกานะครับ
อืม อ
เป็นเป็นตลาดตลาดปลาจำนวนเป็น
ืม
wholesale นะฮะ
อืมเป็น wholesale
อ่าฮะส่วนพวกปลาเกรดหรือปลาปลาประกวดจะอยู่ทาง สิงคโปร์ อินโดมาเลพวกนี้ครับที่ที่เขายังใช้ประกวดแต่เพราะเขาประเทศเขา
อืม อืม
มีมีการประกวดบ่อยมากใช่ใช่
มีกิจกรรมประกวดเยอะแล้วเขามีเวลาเขาเขาซื้อปลาไปประกวดเนี่ยเขา
ครับ
เขามีบอกไหมคะว่าต้องการแบบไหนบ้างอะไรยังไงคะ
อ่าก็ก็จะมีบอกว่าเขาเขาชอบแบบไหนบ้างเพราะเพราะว่าการประกวดของต่างประเทศจะมีมีการแบ่งคลาสชัดเจน
อ๋อค่ะ
อย่างอย่าง Half Moon นี่เขาแบ่งถึงเก้าคลาส
อืม
เราก็จะมีมีโอกาสที่จะได้ขายปลาแต่ละชนิดด้วย
อืม อืม
ก็คือแต่ละคลาส double tail ก็มีอยู่ประมาณห้าคลาสนะฮะ
อืม
ที่ที่ที่ต่างประเทศเขาจัดกันเพราะว่าแต่ที่ฟาร์มที่ส่งก็คือประมาณ สี่ถึงห้า ห้าคลาสนะฮะ
อืม
double tail จะเป็นหลักนะครับที่นี่เขาจะชอบ
ค่ะ
pattern เหมือนเหมือนตัวตัวที่โลโก้ตรงนี้ฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
แนวโน้มของตลาดนี่คิดว่าเป็นยังไงคะมี
แนวแนวโน้มตลาดปลากัดน่าจะโตกว่านี้ฮะเพราะว่าตอนนี้ยังผลิตไม่ทันเลยครับ
อืมเห็นว่าช่วงโควิดแล้วก็ขายกันไม่ไม่ไม่พอขายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะ
อ่า
ช่วงโควิดตอนตอนแรกๆทางทางจีนปิดนะฮะแต่แต่ทางเราดีอย่างที่ที่เรามีตลาดของอินเดีย
ค่ะ
ยังยังสามารถไปได้ฮะ
อืม
ก็คือพอพอจีนเปิดปุ๊บเราก็ยังยังสามารถไปทางจีนไปทางอินเดียได้ครับ
อืม
เพราะช่วงนั้นก็ก็ยังไม่ไม่มีไม่มีผลกระทบครับ
ก็ก็ถือว่า มีผลกระทบนิดหน่อยช่วงแรก
นิดนิดหน่อยช่วงแรกครับช่วงแรก
อ่าช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะส่งออกได้ปกตินะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ชมรายการเนี้ย สนใจ
ครับ
อยากจะเข้ามาศึกษาในเรื่องของการเพาะเลี้ยงปลากัดสวยงามเนี่ยน้องแบงค์จะแนะนำยังไงว่าเริ่มต้นเริ่มต้นอะไรเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ครับ เริ่มต้นในการเลี้ยงปลากัดจริงๆแล้วมันมันเป็นปลาที่ที่เลี้ยงง่ายนะฮะปลากัดแค่แค่มีตัวผู้ตัวเมียนี่ก็ผสมพันธุ์กันก็ออกลูกแล้วครับ แล้วใจจริงๆอ่ะต้องมีใจรักด้วยฮะถึงจะถึงจะจะประสบความสำเร็จครับ
อืม ค่ะค่ะ แล้วศึกษาข้อมูลอะไรพวกนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากได้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาต้องทำไง
จริงๆตอนนี้มีมีขายเยอะเยอะเลยนะครับตามตามเฟซบุ๊กตามอะไรฮะสื่อต่างๆมีครับ
อืม อืม
สามารถไปลองศึกษาดูได้ครับ
อืมอืมแล้วถ้าเกิดเขาเพาะแล้วได้ลูกมาเนี่ยเขาอยากจะขายเนี่ยเขาต้องทำไง ต้องไปติดต่อตามฟาร์มหรือว่าต้องไปประชาสัมพันธ์สินค้าของเขาตาม
เอ่อ
เฟซบุ๊ก ตามอะไรพวกนี้
จริงๆหลักๆถ้าเกิดทางถ้าเป็นทาง เจ เจ เนี่ยก็ใช้สื่อทาง Facebook WhatsApp นะฮะในการ
อืม
ในการประชาสัมพันธ์แต่แต่หลังหลังตอนเนี้ย
อืม
Facebook เริ่มเริ่มจะปิดกั้นแล้วฮะที่จะไม่สามารถโพสต์ได้
อืมอืม
ก็จะ ไปขายทาง WhatsApp มากกว่าฮะครับ
อืมค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่จะเข้ามาวงการนี้นะคะก็ต้องศึกษาข้อมูลซึ่งตอนนี้มีเยอะแยะนะถ้าเข้าไปใน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยูทูบ อะไรต่างๆ search คำว่าการเพาะเลี้ยงปลากัดการเพาะเลี้ยงปลากัดเพื่อการส่งออกเนี่ยมันจะมีขั้นตอนมีอะไรอะไรให้เราดูโดยเฉพาะ
มี
ใน ในอินเทอร์เน็ตหรือในอะไรของต่างชาติก็มีนะคะจะมีสายพันธุ์อะไรต่างๆที่คอยอัปเดตว่าปัจจุบันมันมีสายพันธุ์อะไรใหม่ๆขึ้นมาเราอาจจะต้อง ศึกษาในเรื่องสายพันธุ์ด้วยนะคะที่กรมประมงเราก็มีเอกสารที่ที่แจกนะคะสามารถที่จะไปขอรับเอกสารได้นะคะก็แสดงว่า ในตลาดเนี่ยยังยังยังเปิดกว้างยังโตอยู่
ยังโตอยู่ครับ
คนที่จะเข้ามาก็ยังมีโอกาส
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ